อื้อหืออื้อหือ จึ๊บปั๊บปั๊บโอ้โหดูท่าอะไรวะ เสียบหลังมางี้ชิปโอ้โห ตัวชอบผมชอบท่านี้มากนะ มันดู L ยาวดีอะ
โอ้ย ถอยขานี่ถอย
ใส่สองชั้นครับกลัว
ถอย
บัวบานหลุดแล้วไม่มีใคร
ถอย
จะคอยดู
ถอย อายะ มอนิ่งไหม
เอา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 
นิ่งเลยนิ่ง
เอาเอาเอา เอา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 ดูดูดู เอา เอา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  อมเจ้าเล่ห์เลยครับ เฮ้ยคุณตาพุ่งชนแล้วเลย เรียบร้อยครับ ต่อไปชื่อนะครับ ดูซิว่าชื่อจะมาเล่นยังไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห มับ เรียบร้อย อือหืออื้อหือ อือหือ อื้อหือ อื้อหือ นี่คืออาณาจักรของข้านี่คือความสุขของข้า นี่นะฮะ ดูชื่นจะได้เป็นไหม
โอ้ย เอาดิ
บัวเฉือนมึงไหนกูเฉือนมึงอ่ะ กูเฉือนมึงได้นี่ บัวจะทวงบุญคุณว่าผมซื้อให้คุณนะ ครับผมเลยนะคุณถึงได้เล่นเนี่ย ไม่ค่อยจะทวงบุญคุณหรอกครับ นี่ นี่ ยำปอกครับนี่ นี่ดูครับดู นี่โอ้โห ยามเย็นครับพี่น้องสองคนเขาเล่นกัน ไหนดูชื่อเล่นไหมชื่อน่ะ ชื่อไม่ค่อยเล่นนะครับ โอ้โห ชื่อรู้จักทรายไหมชื่อ โอ้ย มันสร้างบ้านนอก อยู่แต่บ้านไม่รู้จักเล่นอะไรหรอกบัวบอก นี่ต้องผมนี่ เล่นไปทั่วเลย เอาชื่อไม่ได้จริงๆนั่นน่ะโอ้โหดูบัวคนละคนแหละได้ทรายมาน่ะ ข้อดีของทรายนะครับก็คือนิ่มนะครับไม่แข็ง ช้างนอนได้แต่ว่าไม่อยู่นะ มันก็จะอันตรธานหายไปตามกาลเวลา ต้องค่อยๆเติมค่อยๆเรื่อยๆนะ ทำให้ช้างเรานอนดี ไม่มีกดทับแต่ได้กินก็ไม่ให้กดเท่าไหร่หรอก แต่แค่เราอยากให้บัวบานนอนนิ่มๆดูที่ไปเล่นดินเฉยไม่รู้จักทรายเลย ชื่น รู้จักทรายบ่ชื่นนะ ทรายอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าจะกินก่อน หิวตอนนี้ บัวบานเรา สบายใจ สบายตัว อืม อื้อฮือ อืม เอาเฮ้ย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 ชื่อเริ่มเลยครับชื่อเริ่มแล้วครับ แต่ว่าชื่อยังงงๆอยู่ ว่าระหว่างของกินกับทรายเราควรทำอะไรก่อนชื่อว่าของกินสำคัญกว่าแต่ไอ้บัวนี่ไม่สนนะครับอะไรของกินเล่นก่อนสิครับ เล่นสิครับท่านจะเหลืออะไร จะโหย สบายตัวสบายใจสบายดาก ทรายก็ขัดผิวไปในตัวนะฮะ แล้วเวลาฝนตกมันก็ไม่ค่อยติดตัวนะครับ นี่มาเล่นปลาทรายกับชื่นดีกว่า นี่ เขาก็จะนอนเอาหลังมาพิงตรงนี้นะ ลุกง่าย จะปึ๊บปั๊บปั๊บโอ้โหท่าอะไรวะ เสียบหลังมางี้ชิบโอ้โห เดี๋ยวสเต็ปปึ๊บปึ๊บ ชิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บชิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหดูหนังเขาสิ <laughs> นอนอะไรอย่างนั้นนะ เอาเอา เอา แหม่ ถ้าใส่เอฟเฟกต์นี่คงจะสนุกนะ ถ้าตัดลงดิบก็เอาเสียงเพลงคอเคลียร์ไปนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูหนังเขาย่นที่ปั๊บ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  ชื่อไม่เล่นลูก ชื่อนี่นิ่งเงียบเลยครับ ไม่พูดไม่จาสักคำเลย เรื่องกินสำคัญที่สุดชื่นบอก เอ้าเอ้ยมันจะลุกตกลงเป็นไงนี่ฮะ จะลุกไหมนี่ เอ้า โยนเสียหมา ป๊าบเข้าไป โอ้เขาเล่นเก่งมากเลย มีความสุขจังเลย FC มีความสุขไหมครับ คอมเมนต์ได้นะครับว่า รู้สึกยังไงเห็นผมเล่นทราย เพราะคนมันอยากเล่นทรายอะนะ ก็เขาดูนอนแบบ มีความสุขมากอะด้วย ไอ้ยา ไอ้ยา อาจี๊บ ส่งความสดใส ตัวชอบผมชอบท่านี้มากนะ มันดู L ยาวดีอ่ะ อาจจะเฮ้ย ไปอยู่ไหนก็เล่นแต่ทรายฮะ นี่เดี๋ยวอีก เล่นได้ไม่นานเดี๋ยวก็ซื้อมาใหม่ครับ ซื้อให้เขาเล่นหน่อย มันก็จะออกข้างๆเขาจะโยนไปทั่วละ ดินฝนตกอะไรบ้างนะ โหดูตัวนี้อ้วนมากนะท่านี้นี่ ตุ๊ปูอยู่ นี่มันหมูเฮ้ยนี่มันช้างอึ่งเผา ฮะ อึ่งเผาครับพ่อ